สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้ายานบานตะไทย ได้มีการโพสต์ข้อความและคลิป ลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน ได้มีการโพสต์ข้อความว่า แล้วคดีกล่องดำล่ะคะจำเป็นต้องพูดถึงหรือไม่ อีฉันเห็นทนายเคยออกมาชี้นำบางอย่าง จนมีคนเสียหาย ทนายน่าจะต้องรับผิดชอบทำความให้มันกระจ่าง จนถึงที่สุด ว่าตกลงใครกันแน่ เป็นเจ้าของกล่องดำ จะบอกลาง่ายๆ แบบนี้ อีฉันมองว่าไม่ถูก ไม่ควร
นะครับหลังจากที่เสร็จงานวันที่8แล้วก็คงจะไม่มีอะไรที่จะต้องไปพูดถึงเรื่องบ้านกกอกอีกถ้าไม่จำเป็นนะครับแล้วขอพักเรื่องบ้านกกอกไปเลยขอให้ทุกท่าน FC ทุกคนนะครับติดตามทนายสมเกียรติในคอนเทนต์ใหม่ๆเรื่องไม้แม่โสระพีจะเสร็จไปแล้วนะครับคดีนี้เป็นคดีสุดท้ายแล้วนะครับเป็นคดีสุดท้ายที่ผมจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับลุงพลในการดูแลคดีความนะฮะ
หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า จะไปสวยๆ แบบพระเอก เสียงหล่อก็ไม่แมน กับคำที่เคยกล่าวหาเขานะทนายอย่าทิ้งลุงสิคะ น่าสงสาร มีแต่คนทิ้ง หมาหัวเน่า อ้าว แล้วกล่องดำล่ะคะ เทจ้าเทยังไงก็ไม่พ้น โนบิฟ้อง ทนายอิคคิวต้องหนักแน่นนะคะ กลัวโดนคดี โดนหมายจับละสิครับ จะสละเรือซะแล้ว โถ กระจอก วายวาย เตรียมถีบหัวส่งอีกคนและ ฮ่าฮ่าฮ่าคงเห็นว่าเมืองทิพย์สี่กอ เป็นช่วง ขาลง อ้าว ถอยเฉยไหนว่า รักมาก ห่วงมาก รับหลายคดี แต่ไม่ work สักคดี ก็เลยหาทางลงดีกว่าค่ะ อ้าว แล้วคดีกล่องดำละจ๊ะ ฮ่าฮ่าฮ่าต้องรับผิดชอบนะจ๊ะ อะไรนะสมเกิบหลังจากเสร็จสิ้นคดีความของจำเลยก็จะไม่ขอยุ่งกับกกอกอีกใช่เหรอ ต้องขายผลิตภัณฑ์หลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับสี่กอนี้ แล้วกล่องดำว่าไงจะทิ้งไป แบบไม่เหลือเยื่อใย และไม่มีคำอธิบายใดๆไม่ได้นะ เรื่องกล่องดำทำเนียน ลืมไป ถอดใจแล้วเหรออ๋อคนไม่ดีก็ยังอยากไปยุ่ง ง่ายจะตาย คนไม่ดีมีแต่คนเขาออกห่าง บ้าบอไปสนใจจำเลยฮ่าฮ่าฮ่า เห็นมันเลียน้ำลายตัวมันเองตามพื้นถนนสี่กอ ทำลืมแบบเนียนๆนะสมเกิบ ทำไม มีแต่คนจะถอยออก ต้องรักกันเหนียวแน่นมิใช่เหรอ แสดงว่า ถอดใจแล้ว ลูกค้าจะเสียใจนะจ๊ะ ฮ่าฮ่าฮ่า คงไม่ไหวแล้ว คดีขอนไม้สืบพยานจบแล้วคำพิพากษาเป็นเรื่องของจำเลย คดีลุกป่าสงวนสืบพยานวันสุดท้าย8 กุมภา งานของทนายสมเกียรติก็จบแค่นั้นส่วนคำพิพากษาเป็นเรื่องของจำเลย ทนายไม่เกี่ยวนะ คำพิพากษาจะออกมาอย่างไร ผมทำดีที่สุดแล้วครับ ที่ทนายหิวแสงจะลากกอกเพราะชัยพล มีความผิดสุดที่จะช่วยได้อีกแล้วต้องทำคดีไปตามกฎหมาย ทำผิดก็ต้องติดคุกส่วนทนายหิวแสงก็ได้ค่าจ้างใกล้จบแล้ว จึงคิดจะลาเอาไว้ก่อน เลย กรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมคืนสนองครับ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา ท่านก็เคยได้กล่าวไว้ ฉันยังจำได้ฮ่าฮ่าฮ่า เรามาต่อกันที่ทางฝั่งชาวโซเชียลกันต่อนะคะ โซเชียลท่านนี้ก็คือคุณสันตติกุลได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่มมดคันไฟ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า วันนี้เป็นวันแรกที่มีการสืบพยานคดีลุกป่าสงวนสร้างพญานาค จับตากันดูครับว่าผอ.ปรีชาจะมาเป็นพยานให้จำเลยไหม คดีลุกป่าสงวน สร้างพญานาค เป็นคดีอาญาหมายเลขดำออ่าง 971/2564 จำเลยมี3คนแถลงศาลว่าขอต่อสู้คดี ศาลนัดสืบพยานวันนี้วันแรกและสืบวันสุดท้ายคือวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2564 คดีนี้เป็นความผิดต่อพรบป่าไม้ และพรบป่าสงวนแห่งชาติ กรณีสร้างพญานาคในพื้นที่ อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร จับตาผอ.ปรีชาเป็นพยานหรือไม่ วันก่อน ลุงอาจบอกว่า เท่าที่ทราบจะมีการอ้างพยานปากนี้ปรีชงมาเป็นพยานในคดีลุกป่าด้วย หลังจากที่เขาเป็นพยานคดีไม้ท่อนไปแล้ว เรากำลังทำหนังสือถึงหน่วยงานต้นสังกัดของข้าราชการคนนี้ว่า ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ เป็นข้าราชการของแผ่นดินแต่กลับมาเป็นพยานเพื่อให้จำเลยพ้นผิด ที่สำคัญปรีชงอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยแต่ไม่ยอมลงชื่อในบันทึกจับกุมอ้างว่ามีธุระด่วนรีบกลับ วันที่ 3 กุมภาพันธ์นี้ ผมจะไปขึ้นศาล เป็นพยานคดีลุกป่า จะไปตรวจสอบว่า มีชื่อปรีชงเป็นพยานคดีลุกป่าหรือไม่ ถ้าเป็นพยาน มาโดยหมายนำหรือหมายเรียก และ ทำผิดระเบียบข้าราชการหรือไม่ผอ.ปรีชาแนะวิธีไม่ให้ทุบพญานาค ลุงอาจบอกว่าคดีบุกรุกป่าสงวนได้ซักซ้อมกับปทส.เจ้าหน้าที่ตำรวจ พยานรู้เห็นที่มีคลิปวิดีโอ พยานที่เป็นสื่อข่าว และเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มั่นใจว่าคดีน็อกแน่นอน และเชื่อว่า พญานาคจะต้องทุบทิ้งตามกฎหมาย ขณะที่พระแจ๋วเจ้าอาวาสวัดถ้ำผาปองในไร้สด หลายเดือนก่อนว่าเรื่องพญานาคมีผู้ใหญ่คือหัวหน้าปรีชาบอกอาจารย์ว่า ให้เรียกร้องเป็นหลัก ตอนหลังทนายสมเกียรติก็มาพูดเหมือนกันว่าต้องทำประชาพิจารณ์ หัวหน้าปรีชามาบอกว่าอาจารย์ต้องใช้ชุมชนช่วยแต่อย่าบอกว่าผมบอกและถ้าชุมชนรวมกลุ่มกันได้ ก็ไม่มีปัญหาสร้างต่อได้เลย นายปรีชาเป็นผู้อำนวยการ ส่วนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดมุกดาหารเข้าร่วมอยู่ในทีมเจ้าหน้าที่ที่ลงพื้นที่ตรวจสอบการลุกป่าของจำเลยพล เมื่อวันที่ 27 มกราคม 64 ด้วย คดีสุดท้ายของทนายสมเกียรติ ทนายสมเกียรติพูดในไลฟ์สดเมื่อคืนนี้ว่า คดีรุกป่าสงวนมีลุงพลเป็นจำเลยและพวกอีก2คน จะสืบพยานเสร็จในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาล คดีลุกป่าจะเป็นคดีสุดท้าย ที่ผมจะดูแลลุงพล หลังวันที่ 8 คงไม่ทำคอนเทนต์หรือมีอะไร เกี่ยวข้องกับกกอกอีกถ้าไม่จำเป็น ผมรู้สึกเบื่อกับเรื่องของกกอก